สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
พ้อกันเสาร์วันที่11ตุลา66เด้อจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้บ้านสนองพาพี่น้องเขาเราปลาคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
พิกัดของเราอยู่ที่สำนักสงฆ์หนองจองให้ตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้ะ วันนี้เราก็เข้าป่าสวยหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ประมาณ9:30แล้วจ้ะเพราะว่ามื้อเช้าเราตื่นมาเฮ็ดน้ำพริกเนาะ
แม่นครับ
ให้พี่ให้น้องเนาะจ้ะแล้วก็ให้น้องไปส่งให้เนาะ
ครับ เอาเห็ดส่งมาทันเนาะ
แม่นจ้ะแล้วจังได้เข้าป่าเนาะ
ครับ
บ้านสนองกะมีบุญมาบอกพี่บอกน้องเด้อจ้ะวันที่18ตุลาสิฮอดนี่เนาะ
แม่นครับ
อยู่วัดบ้านสนองเพิ่นเฮ็ด
เฮ็ด
กฐินเนาะบ้านหลังกับสนองกะ
กฐินครับ
สิร่วมทำบุญเฮ็ดต้นเงินเข้าไป
แม่นครับ
ถวายวัดเนาะ
ครับ
พี่น้องเฮาท่านใด สนใจร่วมทำบุญกับบ้านหลังสนองกะทำบุญให้เด้อจ้ะบ้านหลังสนองกะสิเป็นสะพานบุญให้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
5 บาท 10 บาทเนาะจ้ะสมทบกันไปร่วมๆกันไปเนาะเพราะว่า
ครับ แม่นครับ
วัดบ้านสนองกะยังบ่ทันเจริญเนาะ
แม่น
ยังขาดเขินอีกหลายๆอย่างอยู่จ้ะ
ครับ
พี่น้องเฮาอยากทำบุญกับบ้านหลังสนองกะลองทำบุญให้เด้อจ้ะ
ครับผู้ละ5 บาท 10 บาทครับ
แม่นจ้ะไปจ้า
หลายคนก็ได้หลายเองครับ
แม่นจ้ะไปจ้ะไปเริ่มติดตามมึงเนาะ
ไปกันเลยครับ
ว่ามันเฮาสิมาหน่อยมาแล้วไปได้นะจ้า
แม่นครับ มาพอแล้วครับ
จุ่มแรกของเฮาเนาะ
แม่นครับ
อยู่กับหมองเปิดคลิปเลยจ้ะ โอ้ย
หากใหม่หน่อยเพิ่นหลายครับ
นี่
เยี่ยมกะยะ
โอ้ดอกกำลังงามเลยเนาะ
แม่น
มันหมานเด้อเต็มตาหล่นตาเมื่อบานเด้อ นี่งามเลยจ้ะ
อีกสองดอกครับ
ฝนมาตกใส่เนาะ
แม่นครับ
ดอกงามดีแฮงจ้ะ
เห็ดนาเลยครับ ดอกงามเนาะ
งามแฮงได้หลายแม่เนาะมาลานเนาะ
โอ้ล่ะ แม่นแกงแซ่บเด้อครับ โอ้หวานมากก็เห็น
บานเบิดเนาะ
แม่นแต่ว่ายังแข็งครับ
อันนี้ฝนมาตกใส่เพิ่นเนาะ ฝนตกใส่นี่เอาบ่ได้เด้อจ้ะนี่
แกงได้อยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยหวานจังนะยังบ่เห็นโอ้ดอกเพิ่นดำแฮงเนาะ
ว่าซะน้องได้ยางมันอยู่นี่
เนี่ยจังว่าบ่เห็นติ บ่ลานมาสิพออยู่จ้ะ
คักตัว ใส่ละหมู่
นี่ย้ายไปเลย ย้ายขึ้นไปทั้งโพนหมดเลย นี่
แต่เสียดายเนาะ
นี่งาม
หวานซ้ำนี่นี่เนาะนี่ซ้ำนี่
บ่ปานนี้หวาน
บ่ม่วนเพิ่นบานนี่
นี่ดอกนึงไต่นี่
บ่เหลือบ่โอ้ขอโทษขอโทษ
โอ้
บ่เหลือบ่ดอกงามๆจังซี่เนาะ เก่งได้อยู่บาลาน แต่ว่ากันถือฝนนี่
เอาบ่ได้
ใครในฝนบ่ตกเนาะ
แม่น
ออกหลายปีอยู่เนาะ
ออกหลายอยู่เด้
เฮาบ่เห็นโอ้
เดี๋ยวไปแกงมันที่โพน ดอกมันดำแห้งเนี่ยบ่เห็นเดียว เป็นกระไล่ครับ
ดอกงามเลยเนาะ
นี่ครับ เห็ดเผิ่งกระไล่ครับ
อุ้ยดอกมัน
งามแห้ง
โอ้เด็กสิบตรงนี้นะมาละเนาะ
เนาะ งามคักครับ
ไหนบ่ละดอกนี่บ่อุ้ย
อายุ
ขา
ได้บ่ล่ะปาดมึงโอ้ยบ่ได้
โอ้บ่ได้เอาแต่ขาเนาะ
กดกีมันจ่อแล้วครับ
ขาไปกิน
งามแห้งครับ
ค่ะ
เผิ่งกระไล่เนาะ
นี่จ้ะ
เห็น
ใช่ละ
เผิ่งกระไล่ครับ ครับ ทางน้องกับบ่าวราญมันฮอดบ้านแล้วเด้อครับ
หาอยากให้น้องมาละเนาะเห็นเนาะ
มื้อ นี้ไปหาเห็ดบ่หมานครับมื้อนี้
เดี๋ยวเก่งหน่อยหนึ่งเนาะ
ได้แกงหน่อยนึงครับแต่น้องกำลังล้างเห็ดปวกเขาก็ได้อยู่ครับแต่ว่าก็ได้บ่หลาย เห็ดเผิ่งคาลายเลือดเนี่ยเนาะ
นี่จะเฮาก็ไปบ่หลายหม่องว่าเนาะไปจะรอ
แม่น
แถวคำเต็นเนาะ
แม่นครับ
พอแล้วก็ ลงมานะแต่มัน
เบิ่งแล้วบ่เป็นท่าครับ <laughs> หมู่เพิ่นไปนำกันกับแถว
บ่เป็นทาง บ่ได้คือกันเนาะ
บ่ได้คือกันครับเพิ่นก็เลาะคักคือกันเพิ่นว่า
แต่เฮาได้มีแผนไปทางใหม่เนาะ
แม่นครับ
ก็เลยฝากกลับบ้านมา พักผ่อนก่อนจากเทื่อได้เดินทางไปทางอื่นเนาะ
แม่น
ก็สิไปสู่อยู่หันบ่เทื่อบ่มีก็สิไปเมื่อยถิ่มซื่อๆจ้ะ
ครับ
ก็เลยชวนกันกลับบ้านเนาะ
แม่นครับ
มาพักเอาแรงก่อนเผื่อมีการเดินทาง
สาวนงก็สิมาแกงครับแกงกินข้าวเที่ยงครับ
พี่น้องอย่าไปเด้อจ้ะ
<laughs>
อันแถวหนองจองเนาะ
แม่นครับเห็ดเพิ่นไหวครับ
ที่ แม่นแต่ว่าที่เห็นพี่น้องเพิ่นได้นั่นคือเพิ่นก็รู้จักหม้องจักบ่อนั้นแล้วเพิ่นก็ขี่มอไซค์เลาะเนาะบ่ได้
แม่นครับเพิ่น บ่ได้ย่างเลาะครับเพิ่น ขี่มอไซค์ไปจอดตามจุดตามฮ่มเพิ่นครับ
แม่นจ้ะ
ฮ่มใดเพราะว่าเห็ดเพิ่นบ่ได้ออกไปทั่วเบิดทุกโซนเนาะ
แม่นจ้ะ
เพราะว่าผู้เพิ่นอยู่ใกล้เพิ่นก็ได้เก็บพอได้เก็บอยู่ครับแต่ว่า
คนไกลๆบ่พอไปเนาะบ่คุ้มเนาะจ้ะ
ผู้ แม่นครับ แต่ว่า <laughs> ถ้าอยากไปลองเบิ่งก็ลองเบิ่งครับแต่ว่าพ่อร้านแนะนำว่าบ่ต้องไปดีกว่า
บ่ว่ารอบใหม่พุ่นเนาะ
แม่นครับ รอเบิ่งเห็ดออกรอบใหม่เพิ่นครับแต่ว่ารอบนี้คือสิหายากล่ะครับ ถ้าบ่หมานอีหลีครับ
เมื่อวานผัดคือจั่งสิหมาแหน่อยู่เนาะดอกจุ่มๆมีอยู่เนาะจ้ะเห็ดปวกเฮาไปมื้อนี้ก็มีพออยู่ของบ่หลายเนาะ
แม่น ครับ
ไปเดี๋ยวตอนนั้นสิไปแกงกินข้าวเที่ยงละจ้า
แม่นครับ ครับ หม้อเฮาก็เดือดแล้วครับ
ใส่ พริกเนาะกับ
แม่นครับ
ตะไคร้ลงไปจ้ะ วันนี้สมสาวนงสิเอาไอ้เด้อจ้ะ เด้อจะใส่ สิบ่ใส่ ไอ้อิหยังก็ล่ะผักติ๋วหรือว่าใบม่วงเนาะ
บ่ใส่ผักติ้วครับ
แกงเห็ดปวกอย่างเดียวล้วนๆนี่ใส่ กับหน่อไม้ส้มก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องเขาถ้าได้บ่เคยลองมาก่อนเด้อ ใส่เห็ดลงไปเลยจ้ะ หลายเติบอยู่เด้อ ใส่น้องก็สิใส่ พริกหั่นลงไปนั่นจ้ะ เดี๋ยวรอเพิ่นยมมันจังใส่เครื่องปรุงเนาะบัดเนาะ
แม่นครับ นี่หม้อเฮาก็เริ่มเดือดแล้วครับ เห็ดเฮาเริ่มยุบแล้วครับ
เห็ดเฮาโยบแล้วเนาะ ใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะเกลือใส่น้องก็ใส่ตอนโขลกพริกไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่นครับ หามาพอได้อยู่ได้กินครับ ประมาณแห้งก็ได้กินอยู่ครับ
แม่นว่าสมมุติว่าเราบ่คิดว่าเราสิไปทางอื่นหรือว่าเราอยากกลับมาพักผ่อนนี่ก็สิได้หลายกว่านี้อยู่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าถ้าน้องกับบ่เทื่ออยากไปทางใหม่เนาะจ้ะ ก็เลยชวนกันกลับมาพักผ่อนเนาะจ้ะ ใส่ผงชูรสก่อน
เพราะการเดินทางก็ไกลครับ
จากบ้านท่าน้องไป หนองจองนี่100 กว่าโลพุ่นเด้อจ้ะพี่น้อง
100 กว่าโลครับ
ใส่ผงชูรสเนาะ
แม่นครับ
ใส่กับบ่แซ่บเนาะจ้ะ ใส่เพิ่มรสชาติ จักหน้อยนึง แล้วก็เดี๋ยวรอให้เห็ดเฮาสุกก่อนเนาะ สนองก็สิมีบวบอยู่เด้อจ้ะ บวบเหมือนสนองหั่นเป็นแว่นเนาะหั่นเป็นกลมๆเนาะจ้ะให้เพิ่นอ่อนๆเนาะ
แม่นครับ
คือหยาบแบบนั้นนะจ้ะเดี๋ยวปล่อยให้เห็ดเฮาสุกก่อนเนาะจังสิใส่บวบลงไปนะจ้ะ
แม่นครับ
เห็ดของเฮาสุกแล้วเนาะ
แม่นครับ
ใส่บวบลงไปเด้อจ้ะ ถ้าน้องอยากใส่หยังก็น้องก็ใส่เลยเด้อจ้ะพี่น้อง
แกงไปตัวทีบตัวแดน
<laughs> แต่ว่าแกง เห็ดปวกใส่หน่อไม้ส้มนี่เนาะแซ่บเด้อจ้ะถ้าน้องแกง
ลองมึงนะครับ
รอบนึงแล้วเนาะ เคยกินแต่โดนๆเหมือนจ้ะ มาลองแกงเบิ่งอีกโอ้ยแซ่บแฮงจ้ะ เราก็สิปล่อยให้บวบมันสุกก่อนเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวใส่ผักอีตูแล้วก็ จะจัดการกินเลย
บวบเราก็ได้ยุบแล้วครับสุกแล้ว
ทุกอย่างแล้วใส่แมงลักหรือว่าผักอีตูลงไปเนาะ
แม่นครับ
หอมห่วยๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะบัดเนาะ
แม่นครับ อาหารเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
น้ำมันนี่เป็นน้ำมันไฟป่าเนาะ
แม่นครับ
ที่สนองเฮ็ดเองเด้อจ้ะ กินเพิ่น คล้ายๆกันกับแกงพวกหยังก็คือหยังก็แมงละง่ำบ่ฮึ ใส่บวบใส่น้ำมันส้มเนาะ
แกงหวกแกงหวกใส่หน่อไม้ส้มครับ
<laughs> แล้วน้องบ่กินเด้อหัว
ยามดำนาสอน
อีปูน้อยวะ
ดำนาแล้วก็ไปสอน
ปูน้อยปลาเค็งน้อยวะ
ปูน้อยแหน่ปลาเข็งน้อย ลูกฮวกแหน่ครับ
แซ่บ แซ่บขนาดบ่ว่าล่ะ
แม่น กินข้าวเทิงคันแทนาบัด
หรือ
มดแดงก็กัด
มื้อร้อนแน่บ่ร้อนแน่กินเลยบ่
เอ้ยมื้อนี้เซ็ดเอาเลยลูบหัวกินเลย
ลูบหัวกินเลย <laughs>
แต่สมัยเป็นเด็กน้อยครับ
ปีหน้าสิพาว่าลานดำอยู่บ่ว่าลานมาจากดำนาดำบ่
ได้กันเดี๋ยวสิตกกาให้พี่น้อง
<laughs> น้องนางเบิ้ง <laughs> นี่ เดี๋ยวสิกินข้าวกันแล้วเนาะ
แม่นครับมาเด้อ
เด้อจ้ะมากินข้าวนำกันกับวาลากับสนองเด้อจ้ะ มาจ้ามากินข้าวกับวาลากับสนองเด้อจ้า
ครับ
เอาเที่ยงเนาะ
ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยงข้าวบ่ายครับ
บ่ายที่แหละ บ่ายยา <laughs> อันนี้มีตำหุงน้ำเนาะ
อาน้อง แม่นครับ
ตำหุงนี่ใส่ลงไปตำเด้อจ้ะซื้อมาเนาะหิวแห้งจ้ะ
แม่นครับ
<laughs> ให้น้องไปซื้อให้จ้ะ
แดดคักแรงมื้อนี้ร้อนขี่รถมาครับสิฮอดบ้านโอ้
เพื่อสิฮอดบ้าน
เทื่อสิฮอดบ้าน
เป่าเด้อ
<laughs> ร้อนอยู่บ่ แซ่บๆครับ
เยี่ยมเลยคือเก่าเนาะแกงเห็ดนี่เนาะ
แม่นแซ่บคือเก่า
สมหม้อเปลี่ยนจากเป็นผักติ๋วมาใส่หน่อไม้ส้มเนาะ แต่ว่าข้าวกันแห้งคือแกงใส่กันกับเห็ดปวกนะจ๊ะ
เด้อครับกินข้าวบ่าวลานสาวนงเด้อครับ งานไปหาเห็ดไสน้อพี่น้องมึง เห็ดปลาไดน้อออกบัด หึเอาน้อง เห็ดปลาไดสิออกอีกบัด
เดี๋ยวโผล่เนาะ
ฝนเซาตกกะแดดคักขนาดบัด
พี่น้องหาคุกกี้โปมมันบัดเนาะ กี้โปมคันแดดๆแน่นี่กี้โปมมันเฮ็ดขัวอยู่เนาะ
แม่น
คันดินเปียกๆกี้โปมมันก็บ่ได้เฮ็ดขัวอยู่เนาะเพิ่นบ่มักดินชื้นๆเนาะจ้ะ
เพิ่นก็สิอยู่นำตามใบตองไปหยังไปเนาะ
น้ำมันส้มมันก็กรอบแห้งเด้อจ้ะงานอย่างนี้เนาะ
แม่นครับ ไปว่าจะไปเอาเห็ดปวกคักๆไปอยู่มื้อนี้ <laughs> ว่าเห็นก็ยังเห็นดอกน้อยๆก็มีอยู่แต่ว่าไปมื้อนี้บ่มีเลยครับ
แฟนบ่ <laughs> บ่ได้หอดหรอกพี่น้องก็บ่ได้กันเนาะ
นั่นครับพี่น้องเขาหลายคนก็พ้อกันก็บ่เห็นผู้ใดได้เนาะ แต่เฮ็ดเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าผู้
แต่ว่าคันผู้เพิ่นหมานเพิ่นรอคักก็สิได้อยู่ดอกเนาะ
เพิ่นหมาน แม่นครับ
คือบางสนองเขา ฮอดป่าประมาณ9:30เนาะ
แม่น
10 โมงบ่ทันได้11โมงซ้ำจากสนองกับบ่าวราญออกจากป่า
เพราะว่า
<laughs> ประมาณย่างเต็มที่ก็ชั่วโมงเนาะแต่ว่าก็อาจจะบ่ถึงชั่วโมงเพราะว่าดูสถานการณ์แล้วบ่คือเนาะ เลยพากันกลับบ้านนะจ๊ะ
ในคนพื้นที่เพิ่นก็ยังบ่ได้ปานใดเนาะ เห็ดปวกเพิ่นก็ออกมาหลายมื้อแล้วเนาะ
แต่ว่าพูดถึงว่าบ่ออกหลายคือปีกายเนาะ
แม่น
ปีกายบ้านสนองไปเก็บอยู่น้องจองอยู่แถวข้ามเต็นเนาะจ้ะอู้ได้แบบหลายเด้อจ้ะออกยายไปเลยเนาะ
หลาย ออกเกือบทั่วป่าเนาะ
แม่นอันนี้หม้องที่เราเคยเก็บนั่นก็ไปก็บ่มีเนาะคันว่าพี่น้องเก็บก็บ่เห็นห้อยเนาะ
บ่ออกเลยครับ แม่น
ต่างบ่ออกเด้อจ้ะเพราะว่าไฟไหม้นำเนาะ นี่น่ะ เหตุผลเนาะที่บ่อยากให้ไฟไหม้ป่าเนาะจ้ะ
แม่นครับ
มันอยู่แนวกินเฮาก็เคยหากินง่ายๆก็หากินยากเนาะ
แม่นครับปีนี้ไฟไหม้ป่าหลายครับมื้อปีนี้
มาจากทุกพื้นที่เนาะทุกหม่องทุกอำเภอทุกจังหวัดนะจ๊ะ
แม่น
ถ้าบ่อนุรักษ์ช่วยกันก็สิค่อยๆ เบิดไปเนาะ <laughs> ไปป่าคือกันเด้อจ้ะพี่น้องมาล่างสนอง ฝากไว้แน่เด้อจ้ะคือขยะเนาะ
แม่นครับ
แล้วน้องนี่เห็นอยู่ทุกหม่องทุกพื้นที่นะจ้ะบัดคันเพิ่นปิดป่ามากกะ สิลำบากในการหาอยู่หากินเนาะอยากหาอยู่หากินกับเพิ่นก็บ่ให้ไปเด้อจ้ะเพราะว่าเฮ็ดป่ามันสกปรกเนาะ
เวลา ครับเวลาเรากินข้าวกินหยังก็เก็บขึ้นรถ
แม่นจ้ะ
กลับมาบ้านมาถิ้มหรือบ่ก็ถิ้มนำถังขยะข้างทางก็ได้ครับ
แม่นจ้ะ คือว่าทางสนองนี่สิเก็บใส่ ตะกร้าหน้ารถมานำเด้อจะเอาไป เอามาถิ่มน้ำขยะข้างทางเนาะเวลาขับมาเห็นขยะก็จอดถิ่มเนาะจ้ะ
แม่นครับ
มันก็บ่แม่นแนวยากเนาะ เราเอาไปแฮ่งใส่แนวอยู่แนวกินไปแฮ่งหนักเนาะ <laughs> ถ้ากินบ่แล้วก็
แม่ น ครับก็ช่วยกัน
มีแต่ถุงเนาะเก็บมาถิ่มแม่นจ้ะ
อนุรักษ์ไว้ครับ
คันผู้นี้ว่าถิ่มเนาะก็ถิ่มอันเดียวนึงบ่เป็นหยังดอก
ถ้าเห็นผู้หนึ่งถิ่มผู้สองก็ถิ่มครับ
ไป 10คนก็10อันนะ10ถุงเนาะ
แม่นครับ
ก็เพิ่มปริมาณขึ้นมาเรื่อยๆเนาะจ้ะ ก็คือช่วยๆกันนี่เด้อจ้ะ เอาล่ะซะน้องก็อยากให้พี่น้องเขามีหม่องหาอยู่หากินไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
เพราะว่าก็เห็นหลายพื้นที่อยู่เนาะจ้ะที่เพิ่นปิดป่าเพราะว่าป่าเพิ่นสกปรกเนาะ
แม่น ถ้าผมกินผู้เดียวได้บ่เนี่ย บ่แบ่งเลยบ่
หมดแล้ว
อากินผู้เดียวเลยตัวนี่
หมดแล้ว
มาแล้ว
อ่ะหายตัวนึง
วางเลย
มันบ่อยากเนาะ
ก็หนึ่งตามกิน นี่ครับพี่น้องท่านใดอยากร่วมทำบุญกับบ่าวราญกับสาวนงเด้อครับเพราะว่า บ้านบ่าวราญกับสาวนงเพิ่นสิเฮ็ดกฐินเนาะ
แม่นจ้ะวันที่18เดือนนี้เนาะ
วันที่ 18ครับ เดือนนี้แหละครับ
เฮาก็ เฮ็ดต้นกฐินเข้าไปวัดเนาะเพราะว่าวัดก็ยังขาดแคลนหลายๆอย่างอยู่จ้ะ
แม่นครับ บ้านกับสาวนงก็สิเป็นสะพานบุญให้ครับ
ถ้าสนใจก็ทำบุญได้เนาะคนละ5 บาท 10 บาทเนาะจ้ะหลายคนก็ได้หลายบาทเองเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ผู้ละบาทนี่10คนก็10 บาทนะสาวนง
เดี๋ยวเราก็สิ เขียนรายชื่อเนาะ
แม่นครับ
ที่พี่น้องเขามาร่วมบริจาคทำบุญกับบ้านสนงเด้อจ้ะเพราะมันบริจาคไม่ทำบุญเนาะ
ทำบุญครับ
ไอ้น้องบ้านก็สิเขียนเนาะว่ามีพี่น้องท่านใดแน่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
เวลาหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดเป็นพิธีเฮาก็สิเขียนรายชื่อใส่เนาะ
แม่น
เอากระดาษที่มีรายชื่อไปให้หลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดเนาะพอเพิ่นสิรดน้ำมนต์แล้วหยังใส่ชื่อเนาะเพิ่นสิเฮ็ดเนาะจ้ะบ้านประเพณีบ้านสนงเพิ่นสิเฮ็ดแนวนั้นเนาะ
เก็บใส่ แม่นครับ
เนาะก็เฮ็ดโรงทานเนาะแต่ว่าบ่ได้บอกพี่บอกน้องเพราะว่าคิดว่าอยากเฮ็ดต้นกฐินเข้าวัดดีกว่าเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ก็ได้ร่วมกันแต่กับพี่สาวเขาเนาะอยู่อังกฤษนะกับพี่ปิ๊กนะจ๊ะ แซ่บขนาดเนาะ
ครับครับ
กินข้าวไหมลูก กินข้าวไหมคะ ทำผมดีๆหน่อย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เอาเลยค่ะเฉยๆก่อนเลย
สวัสดีค่ะ ผมอ๋อ
น่ากระเตือน <laughs> รู้สึกกับอย่างเกี่ยวกับ
มันสบายครับ
กินบ่ รู้สึกกินอย่างเดี๋ยวมันจับก่อนนั่งให้ดี
ครับแกงเห็ด ยังไม่สด ยังหุ่มๆไหม
บ่ค่อยสบายแต่น้องเศร้าเอื่อยมันเป็นต่อค่ะ
อืม ไปกินข้าวหลังกินยาเนาะ
เดี๋ยวกำลังสนุกกะขอตัวกินข้าวก่อนเนาะ
แมนครับ
แต่เป็นคลิปเก็บมาจากป่าแล้วก็มาเฮ็ดอยู่ให้กินพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่า
ครับ
คลิปเฮาบ่ค่อยยาวเนาะ มาเฮ็ดให้พี่น้องเฮา
ครับ
ได้เบิ่งนำเนาะจ้ะ ก็จังพอกันคลิปใหม่เนาะจังไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้ะว่ามื้ออื่นมาเราสนุกสิไปสอดผวออยู่ทางใดเนาะ สิมันหน่อยมันหลายปานใดเนาะจ้ะ
แมนครับ
สำหรับคลิปนี้เราสนุกลาไปก่อนเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า